แม่บ้านBangkokตื่นเช้ามาพร้อมแสงแดดบางเบากาแฟถ้วยเก่ากับวันเบาๆเราเริ่มเรื่องราว
มาร์ทหมูสับลงใส่ก็ฟังแม่ผิดนะ อ๋อหรือแม่สั่งเขากิโลเนาะ
ของฉัน
ถูกแล้วล่ะแม่คงสั่งเขากิโลหนึ่ง
เปิดกล้องแล้วเดินไป
อันนี้สันคอ
เรื่องราวที่อยู่ข้างใน
คืออย่างละกิโลหมด
แต่ใจ
อันนี้สามชั้น
อยากจะเล่าฟังแม่บ้าน Bangkok
สามชั้นจะเอามาทำ
ฉันมีอะไรให้รัก
จะเอามาทำ
ทุกมุมเล็กๆที่ใครไม่ทักฉันจะเก็บไว้ให้เธอได้เห็น
หมูกรอบ นี่เป็นตรงส่วนนม ได้มาสองชิ้นนะคะ
แม่บ้าน Bangkok
สองชิ้นโลนึงพอดี
ชีวิตมีธรรมชาติแต่พิเศษ
นี่เดี๋ยวล้างล้างแล้วเอาเข้าตู้เย็น
เดินกันผ่านวันและคืนกับแม่บ้าน
ปึ๊บ อันนี้หมูสด เอาไหน
จะพาทุกคืนทั้งครัวยังเบิกบานเรื่องราวจะใจยังสวยงามถ้าเรามองความไกล
ผักสลัดเวอร์
เรากับแมวข้างบ้านฟังเสียงวิ่งผ่านฉันยิ้มให้กายทุกที
อันนี้ผัก ผักนี่รู้สึกว่า
ชีวิตรู้ตั้งใจเราเดินบันทึกไว้ด้วยความเพลิดเพลินเช้าไปให้โลกได้รู้
เก้าสิบห้าบาท
แม่บ้านBangkokโลกของฉันมีอะไรให้รัก ทุกมุมเล็กๆที่ใครไม่ทักฉันจะเก็บไว้ให้เธอได้เห็น แม่บ้านBangkokชีวิตธรรมดาแต่พิเศษตามมาเธอมาเดินด้วยกันผ่านวันและคืนกับแม่บ้านBangkok จะเป็นแรงบันดาลใจ ในวันธรรมดาของใครหลายคน ใจเปิดกล้องแล้วเจอกันที่แม่บ้านBangkok
เจ้านี้ขายผักไม่แพงเท่าไหร่ ส่วนของผัก แล้วอ๋อมีอันนี้อีกที่ ผงพะโล้ ผงพะโล้ แกงกวนไส้ อันนี้เผ็ดละเอียด อันนี้เผ็ดหยาบ อันนี้จากสนามหลวงสอง สองมีอันนี้ อันนี้จะ <coughs> น้ำ นี่ก็เอาใส่ตู้เย็นให้แม่ อันนี้ถูกมากๆสิบบาท อันนี้อันนี้ไม่ต้องใส่ตู้เย็นอันนี้ไม่ต้องใส่ตู้เย็นเดี๋ยวทำแกงเทโพ พรุ่งนี้ทำแกงเทโพไม่ใส่ตู้เย็น อันนี้ไม่ต้องใส่ อันนี้ อันนี้ อันนี้ใส่ ไม่ใส่ตู้เย็น ดูว่าอยากพอได้ปะถ้าเป็นชั้นๆได้ก็ได้ อันนี้ อันนี้ใส่ ค่อยๆดู ใส่ไม่ได้ก็ยัดไปทั้งถุงนั่นแหละ ยัดไปทั้งถุง เดี๋ยวนะอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเอาไปดูเอาออกอันไหนที่เป็นแผล เห็ดอะไรอย่างเงี้ย เลมอนถ้าใส่เป็นลูกๆได้ก็ใส่เป็นลูกๆในถาด ใส่ไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอา เอาไข่ใส่ เอาไข่เรียง จากข้างบนก็ได้ อันไหนที่มันเป็น ที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็เดี๋ยวเอาออก ไอ้ที่เป็นถุงๆนะ อ๋อน้ำชาเอาก็ได้น้ำชาใส่ฟิตเลย ใส่ห้องฟรีซไหนใส่ห้องฟรีซได้ก็ใส่ห้องฟรีซ อ๋อเนย เนยแค่ฟิตก็ได้อ๋อมีขนม ขนมเปี๊ยะมาลอง อันนี้มาลองอันนี้ขายแพงอยู่นะอันละสิบบาท เดี๋ยวจะลอง ร้านยาดา แล้วก็เดี๋ยวเอามาร์กหน้าใส่ นี่ซื้อมาสองอัน เดี๋ยวเอามาร์กหน้าใส่ ถ้าแม่ใส่เองก็ได้เต้าเจี้ยว ซื้อมาสองกล่อง อันนี้ที่หลัง เดี๋ยวอันนี้ มาช่วยเอาอันนี้ใส่ในฟรีซให้แม่แม่จะได้รู้ ใส่ฟรีซ แค่นั้นแหละนอกนั้นเดี๋ยวทำเองหมดเลย หมดแล้ว ทีนี้มาดูของ วัตสัน ต่อไปเป็นของวัตสัน อันนี้ของวัสัน ซื้อมาทั้งหมด เกือบยี่สิบชิ้น อ่ะ มาร์ทอันนี้เอาไว้ ข้างๆ <coughs> ข้าง เราจะใช้ก็ใช้ อยากใช้ตัวไหนก็ใช้ คอนซีลเลอร์ซื้อมาให้นิกกี้แม่ไม่ค่อยได้ใช้แต่เห็นนิกกี้เขาใช้บ่อย อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์อันนี้เป็นลิปสติก อันละยี่สิบเก้าบาทอันนี้อันนี้แพงหน่อย อันนี้สามร้อยห้าสิบเก้ามั้ง อันนี้ยี่สิบเก้าซื้อมาสองสี อีกเหรออ๋อนี่มีแท่ง อ๋อก็อันเดิม แค่อันนี้ นี่ อันนี้ นี่อะไรยี่สิบเก้าบาท เฮ้ยถูกดี โอเค โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค เก้าบาทโอเค เอาขึ้นข้างบนนี่เลย ซื้อ ไปถ่ายรูปจะได้รู้ว่าแมวไหน รูปพรรณสันฐานเป็นยังไง
มีตัวที่เคยเล่นกับเจ้าสัวอีกตัวไม่รู้ตัวไหน
อีกตัวแมวส้มป่ะ เออป้าม้อย
แม่บ้านบางคาเช้ามาพร้อมแสงแดดบางเบากาแฟถ้วยเก่ากับวันเบาๆเราเริ่มเรื่องราว เสียงรถในกรุงยังวุ่นวายไปแต่ใจฉันยังนิ่งไว้เพราะมีโลกของฉันทางนี้ เปิดกล้องแล้วเดินไปเรื่องราวที่อยู่ข้าง